สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube นี่ก็มาดูการเตรียมพิธีการเตรียมตังเตรียมเงิน เพื่อไปทอดกฐินนะ วัดแห่งนี้ยังไม่รู้เลยว่าชื่อวัดอะไรก็ไม่รู้
โคกสะอาด
วัดโคกสะอาด ตำบล
ปูจาน
ปูจานอำเภอ
อำเภอปูจาน
อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร
บ้านโคกโกย
บ้านโคกโกย
ไม่มี
วัดโคกสะอาดบ้านโคกโกย
ถามวัดโคกสะอาดมีใครรู้จักนี่ ไปทางเป็นนู่น
นี่ก็จัดเตรียมงานกันเพื่อจะไปทอดในวันพรุ่งนี้วันที่ 31
นี่เขาลอยของไหนกัน
ทำอะไรกันครับ
ปอ
สวัสดีครับ
หั่นตะไคร้หั่นข่าค่ะ
เตรียมงานอะไรจ๊ะ
เตรียมงานกฐินค่ะ
โอเค ทอดหน้าวัด
ไปไหนมา
ทอดหน้าวัดอะไรจ๊ะ
มาวัดโคกสะอาดใช่ปะ
นางไงทำไมเขาก็จะพูดอย่างถูก เขาจะพูดอย่างว่า
มีมอกับมีเรื่องอะไร
อยากเห็นรูปตัวเองก็ search เข้าไปหาดูใน YouTube นะจ๊ะ
เอาไหมคุณได้อยากเอายูทูบไปถ่ายลง
เมื่อกี้หนูหันหลังให้ไม่เห็นนะ
เอาใหม่เอาใหม่อ้าว รายงานตัวรายงานตัวเลยจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังหั่นขาทำเครื่องต้มยำนะโอ้ยแมนบอกค่ะเออต้มยำ บอกอยู่ไหมว่ามั่นใจอยู่
จ้า
ครับอะไรลูก